ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะ ไม่เป็นไรเอาโอ้แป๊บหนึ่งพ่อเราโทรมา
ฮัลโหลน้องครีม
อ๋อป้ามีอะไรอ่ะ
ไปญี่ปุ่นกัน
อืมไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่อ่ะ
วันนี้
ฮะ
วันนี้ค่ะ
วันนี้
Opening and closing all the bright blue little boxes on my phone. Hurting and forgiving more than one should ever have to on their own.
โดดเรียนไปเที่ยวญี่ปุ่น สวัสดีค่ะครีมนะคะวู้กลับมาคลิปหนึ่งแล้วนะคะ คือ เพิ่งปิดคลิปเมื่อกี้ แล้วก็เปิดคลิปใหม่เลย ก็คือเราจะไปญี่ปุ่น เย้ เมื่อกี้พ่อเราเพิ่งโทรมาแล้วก็บอกเราเลยว่าเราจะไปญี่ปุ่นวันนี้คืนนี้ตอนนี้นะคะพ่อแม่ครีมก็เกริ่นๆมานิดนึงแล้วแหละว่าเออเดี๋ยวไปญี่ปุ่นช่วงนี้กันเดี๋ยวไปช่วงนี้กันอะไรแบบนี้ใช่ป่ะครีมก็โอเคโอเคเดี๋ยวทำเราก็ทำกิจกรรมอะไรเราก็มหาลัยของเราไป ไปไปมาๆอีกทีนึง It's today แล้ววันนี้คือวันอะไร วันนี้คือวันจันทร์แปลว่าเราจะไปญี่ปุ่น อังคารพุธพฤหัสศุกร์ไม่ไปเรียนหรอ พ่อเราเพิ่งบอกว่า flight เราออกตอนตีสองนะคะ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งยังไม่ได้ทำอะไรเลย เราจะเราจะจัดการตัวเองนะคะ ตอนนี้เราจะจัดการตัวเองก่อนเลย เรื่องการแพ็คก่อนละกัน เรามีเวลาแพ็คน้อยนะคะ ตอนนี้เราต้องทำการล้าง contact แล้วก็ everything else. Oh my gosh แพ็คก็ยังแพ็คไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้มีประมาณหนึ่งล้านอย่างที่ต้องทำ I'm okay. I'm fine. I'm fine. I'm I'm fine. อาจจะ yeah. This is my fit. Good. อัปเดตสถานการณ์หน้างานนะคะทุกคนก็คือตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนเรา boarding ตีหนึ่งสิบห้า It's not a good thing. This is not a good thing. เรามาช้ามากทุกคนเรามาค่อนข้างจะ late เลย เข้ามาใน gate แล้วทุกคน เย้ we made it successfully ตอนแรกเราเสียวมากว่าเราจะเราจะเข้ามาไม่ทันนะ แต่ว่าโชคดีเพราะว่าช่วงนี้มาเป็นแบบไม่ได้เป็น high season แล้วก็ everything was so fast คือแบบไม่มีคิวไม่มีอะไรเลยก็เลยแบบโอเคทุกคนมาแบบมีหนึ่งชั่วโมงก็ทัน แต่ว่าก็ไม่แนะนำนะคะคราวหลังจะไม่ทำแล้ว จะพยายามไม่ทำแล้ว Landed หนาวมากทุกคนข้างนอก อุณหภูมิ ห้า องศา ห้า Welcome to my first transformation นะคะ อันนี้เมื่อกี้เราไปเข้าห้องน้ำมาไปใส่คอนแทคดูออกไหมทุกคน ใส่คอนแทคแล้วก็เปลี่ยนชุด วันนี้เป็น all jeans look แบบไม่ตั้งใจนิดนึง มาครั้งนี้เราขับรถเที่ยวกับครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนเนี้ยเราจะไปหาจุดที่รับรถเนาะ ควันออกทุกคนไม่รู้เห็นในกล้องไหม เห็นไหมเอ่ย อาจจะไม่ นี่นะคะ การเช่ารถครั้งแรก เช่าเป็น Toyota Corolla เดี๋ยวมาทัวร์การเช่ารถครั้งแรกในญี่ปุ่นกัน ตึงสะอาดและใหม่มากอะจริงๆตึงประมาณนี้นะคะทุกคน Are we ready? Let's go, let's go. อุ๊ย <laughs> ดับเครื่องเหรอ เมื่อกี้มันเปิดอยู่แล้วมันเงียบ <laughs> โคตรแปลกอะ และระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะแต่งหน้านะคะ ว้าว มื้อแรกของเรา เราจะกินจุกจิกที่นี่นะคะ อืม เมื่อกี้เราคิดว่าในเนี้ยเป็น display ของปลอม แต่ไม่ใช่คือเขาหยิบขึ้นมาให้เรา กินเลยคือแบบ มันคือของจริงเว้ยทุกคน เราชอบสตูดิโอจิบลิมากทุกคน ค่อนข้างจะอิน น่ารักจังเลยอ่ะ Oh my gosh อืม กินทั่วไปหมดแล้วตอนนี้ อันนี้เป็น Starbucks ที่เขาบอกว่า must check in นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเรามาเช็คให้ทุกคนนะคะ มันคือฝนหรือหิมะเนี่ย มันคือหิมะ หิมะตกทุกคนเห็นเป็นเกล็ดไหมอะไม่รู้ว่าเห็นไหม แต่ว่าตอนนี้หิมะตกนะคะ คือมันหนาวจนหิมะตกเลยอะ ว้าว เราจัดอันนี้มาทุกคน อันนี้เป็นตัวดัง คือเราอยากกินมานานมาก แล้วพ่อแม่เราก็แอบไปกินกันมาก่อนแล้วแบบ
Playlist stuck on the songs.
ทุกคนเราได้เปลี่ยนเปลี่ยนร่างนิดนึงนะคะ คือโมจิโกะมันหนาวมากมันหนาวมาก
สั่งเลยนะ
ก็เลยแบบ ดูดูฟอร์มตอนนี้ดิ look at my ตอนนี้อยู่ร้านอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งแกงกะหรี่
เขามาแย่ง
เราจะสั่งอันนี้อันนี้อันนี้
หนึ่งสองสามไม่ใช่มันไทโกะไม่ใช่หรอ
โอ้อันนี้ อันนี้ อันนี้
Say it's nothing,
Here.
ข้าวแกงกะหรี่
ว้าว
holding on with shaky hands, slipping like the shifting sand.
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เรามากินร้านข้าวอบหม้อดิน
มันมีทางเซเว่น
ไม่รู้เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราสั่งจากรูปเนาะ ตอนนี้หน้าโล้นมากยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
มันมีรูปให้
Time to eat.
Hear my heartbeat in this room.
ตอนนี้อยู่ซากุระอะไรนะซากุระ something ด้านล่างจากเอ่อปราสาทคุมาโมโตะนะคะ มาร้านของชำเขามีแบบเหมือนเขาดังส้มที่นี่ มีเคปนี้ด้วยน่ารักมากถ้าอยากไปซื้อขนมปังคุมะมงอ่ะ เราเห็นอยู่เมื่อกี้เราเป็นเหยื่อของการตลาด นี่น่าจะโปเตโต้ทาดาน่ารักทุกคน โคตรดีอ่ะอยากกินโมจิริงอ่ะ เราจะมาชิมมิสเตอร์โดนัทญี่ปุ่น อันนี้เป็นสตรอเบอรี่โมจิคล้ายๆพอนเดริงซากุระด้วย yes หอมมากเลยกินเหมือนป๊อกกี้สตรอเบอรี่ อืมอืม มีคัสตาร์ดอืม อร่อยอ่ะ แป้งดีมากเลยอ่ะ หนุบหนุบ wow this is really good.
To me like that, I barely breathe up the whole night with you.
เช็คอินโรงแรมที่สอง ตอนนี้อยู่คุมคุมโมคุมคุมมะมง คุมมะโมโต <laughs> แต่เมื่อวานไม่ได้ vlog โรงแรมแต่โรงแรมเมื่อวานดีมากทุกคน จะเล็กลงมาหน่อย แต่ว่า typical Japanese apartment ก็จะขนาดประมาณนี้
Got your eyes begging.
หลังจากวันที่ สาม นี้เราเริ่มไม่ได้พูดในคลิปแล้วนะคะ เราก็เลยมาด้วย voice over ครั้งนี้แทน
ขอบอกเลยว่าเป็นทริปหนึ่งที่เรายุ่งมากๆ คือเราแบกงานมาทำด้วย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาถ่ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราขับออกมาจากตัวเมืองฟุกุโอกะนะคะ
ยังไม่ได้แต่งหน้า ยังไม่ได้ใส่ contact ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่ามาถึงร้านอาหารนี้น่ารักมาก แล้วแบบวิวข้างนอกไม่รู้ทุกคนเห็นไหม มันเป็นแบบภูเขาหิมะทุกคนแอบฟิน
We're in this bed. I need you closer. I need you closer.
ของใครทำเนี่ยวะ แย่ไม่รู้ด้วยซ้ำใครสร้างอะพะสงสารอะ โคตรแย่
จริงๆ อันนี้เป็นทริปหนึ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะมาเจอหิมะเลย
เพราะว่าเรามาในช่วงเวลาที่อากาศมันร้อนขึ้นแล้วนะคะ
แล้วแม้ว่าหิมะมันจะไม่ได้ฟูขนาดนั้นอะคือเราไม่เคยเจอหิมะที่แบบมีเป็นชั้นๆมาก่อน เพราะฉะนั้นคือเราตื่นเต้นมากทุกคนที่เราแตะมันได้แล้วเล่นกับมันได้ หลังจากที่มาที่นี่นะคะเราก็แวะเช็คอินเข้าโรงแรมเลย
เช็คอิน
ซึ่งเราพักเป็นเรียวกัง เป็นห้องแบบ
เป็น
traditional Japanese เลย ก็คือญี่ปุ่นโบราณเลยทุกคนจบวันเราก็เดินเล่นรอบๆ
เพื่อจะจบ
แล้วก็ชมเมืองนะคะ ซึ่งมันเป็นเมืองที่ peaceful และสงบมากๆ วันนี้วันที่ สี่ เราก็ได้มาเมือง Floral Village นะคะ
ที่ยูฟูอินรู้สึกว่าเป็นเมืองที่เล็กและก็น่ารักอบอุ่นมากๆนะคะ
อันนี้คือ life experience plus one มาก เพราะว่าเราได้มาจับนกฮูกทุกคน วันสุดท้ายของเราเรารีบมาหาอะไรกินตอนเช้าที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ เพราะว่า agenda ของวันนี้คือการไปอควาเรียม เราโชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่าพอเราถึงอควาเรียมปุ๊บเขาก็ขึ้นโชว์พอดีเลย เราก็เลยได้ดูโลมาแล้วก็ดูน้องแมวน้ำด้วย และหลังจากที่ดูโชว์เสร็จแล้วก็ไปดูส่วนอื่นของอควาเรียมนะคะ คือจะบอกว่าอควาเรียมเนี่ยเป็นอันที่แบบ interactive มากๆ เพราะว่าสัตว์ทุกตัวคือเราได้ใกล้ชิดสุดๆเลย พอเสร็จแล้วช่วงบ่ายๆเราก็เดินทางออกมานะคะ เพื่อจะไปชายทะเลแถวฟุกุโอกะ อันนี้คือครั้งแรกเลยนะคะ ที่ครีมได้ขับรถออกมาตรงทะเลที่ญี่ปุ่น แล้วก็คือมาแบบสัมผัสทรายญี่ปุ่นครั้งแรกอะทุกคน อากาศค่อนข้างจะเย็นแต่ว่าแดดออกก็เลยเป็นอากาศที่สบายๆนะคะชายทะเลนี้ก็จะมีร้านขายเต็มไปหมดเลยนะคะ
ตรงแถว
จะเป็นเหมือนพวกกับแกล้มที่ก่อนที่เราจะแวะกลับเข้าไปในเมืองแล้วก็มาเติมน้ำมันนะคะ
และขาย
ที่เนี่ยเราต้องเติมน้ำมันเองด้วยทุกคน คือเราต้องลงไปแล้วก็ทำเองมาในเมืองก็มาเดินตรงดังที่เป็น
พอเข้ามา
underground ตรงนี้นะคะ มาซื้อขนมกินแล้วก็แน่นอนต้องมี baked cheese tart ด้วย กินทั้งวันแต่ก็ยังกินต่ออยู่ดีนะคะ เพราะว่าเราขาดข้าวเย็นไม่ได้ อันนี้คือเราไปกินร้านชาบู ซึ่งอร่อยมากทุกคนเนื้อละมุนมาก ก่อนกลับเข้าโรงแรมวันนี้เราก็ได้เจอน้องแมวด้วยนะคะ อันนี้เขาเหมือนเป็นร้านมั้ง คือน่ารักมากน้องปุกปุยมาก วันบินกลับตอนเช้าเราตื่นเจ็ดโมงนะคะ แล้วก็ตรงไปที่สนามบินเลย
ประเด็นคือคืนก่อนหน้านี้เราทำเคสนะคะ แล้วเราแอบแบบโทรมคือทรงไม่ไหวแล้ว
flight ขากลับใช้เวลามากกว่านะคะ ใช้เวลาเป็น หก ชั่วโมงแทนที่จะเป็น ห้า ชั่วโมง เพราะว่าเราบินต้านลมนะคะ กลับมาถึงบ้านอย่างแรกที่ทำก่อนเลยก็คือ unpack นะคะ ซึ่งกลับมาจากญี่ปุ่นทุกครั้งก็ของจะเยอะประมาณนี้ทุกครั้งเลยค่ะ
ฮัลโหลทุกคนเรากลับมาบ้านแล้วนะคะ ตามที่ทุกคนเห็นก็ขอพัก <laughs> เป็น ห้า วันที่สนุกมากๆ แต่ว่าก็มีความเหนื่อยมากๆไปด้วยกันนะคะ หลังจากวันนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องกลับไปเรียนทันทีเลย เพราะฉะนั้น เตรียมใจเตรียมกายคิดว่าไปแบบ reset ระบบมาก่อนแล้วก็กลับมาเรียนนะคะ ไหนๆก็จบทริปแล้ว เราก็เลยอยากจะมาปิดคลิปกับทุกคนนะคะ เย้ <laughs> ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากเห็นคลิปอะไรแบบนี้อีกไหม แบบอยากเห็นคลิปไปเที่ยวประเทศอะไรอีก เพราะครีมจะบอกว่าขอ spoil นิดนึง เดี๋ยวปีเนี้ยจะมีแบบ อะไรปังๆมาเยอะมากทุกคน จะมีจะมีอะไรให้ทุกคน look forward to และครีมเอง look forward to มากๆ ก็รอติดตามกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้กันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ